มือใหม่ห้ามพลาด สองวิธีเปลี่ยนภาพถ่ายให้เป็นภาพพื้นหลังบนเว็บไซต์ Canva เปลี่ยนภาพถ่ายให้เป็นภาพพื้นหลังง่ายแสนง่าย มาดูวิธีการทำเลยนะคะ ส่วนภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ ซินจะอธิบายว่าอันนี้คือภาพถ่ายที่ใช้บนเว็บไซต์ Canva และอันนี้ก็คือเป็นภาพพื้นหลังที่ใช้บนเว็บไซต์ Canva มันจะมีวิธีหรือข้อแตกต่างการใช้งานกันอย่างไรนะคะ ขอให้ทุกคนจงตั้งใจดูและนำไปใช้งานได้จริงๆนะคะ เมื่อเราเข้ามานะคะบนเว็บไซต์ Canva แล้วเรียบร้อยนะคะ เว็บไซต์ Canva ใครที่ยังไม่ล็อกอินนะคะ ก็จะไม่ขึ้นแบบนี้ก็ไปล็อกอินใช้งานก่อนนะ มาแล้วนะคะก็ไปที่คำว่าแม่แบบแล้วเลือกขนาดแม่แบบเลยนะคะ ในส่วนนี้ซินขอจะทำการค้นหาแม่แบบเป็นภาพขนาดย่อของ YouTube คือภาพปกของวิดีโอลง YouTube เนาะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลือกภาพขนาดย่อนะคะ ที่แบบว่า create งานเองเมื่อภาพเป็นพื้นหลังสีขาวแบบนี้เราต้องการใช้ภาพพื้นหลังเป็นภาพถ่ายเนาะ เปลี่ยนจากภาพถ่ายมาเป็นภาพพื้นหลัง ก็ไปที่คำว่าพื้นหลังนะข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำค้นหาว่าเราต้องการภาพพื้นหลังแบบไหนนั่นเองค่ะ พิมพ์ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกคลิกซ้ายหนึ่งครั้งภาพพื้นหลังก็จะปรากฏทางด้านขวามือแบบนี้ อันนี้คือภาพพื้นหลังที่ใช้งานได้ฟรีนะคะ ส่วนภาพพื้นหลังที่ใช้งานได้ไม่ฟรีนะ เดี๋ยวซินจะให้ดูนะคะ ตัวนี้ค่ะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งก็คือภาพพื้นหลังพื้นตัวนี้จะเป็นภาพพื้นหลังที่ไม่สามารถใช้งานได้บนแพ็กเกจ Canva ฟรี ถ้าใช้ต้องใช้ Canva Pro หรือไม่คุณต้องเสียตังค์ประมาณหนึ่งเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ เพื่อที่จะได้ภาพถ่ายนี้มาเป็นภาพพื้นหลัง โดยเวลาเราเลือกภาพพื้นหลังนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าภาพหายไปไหน เพราะว่าเวลาเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ภาพพื้นหลังมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเราก่อนว่าเราต้องการใช้ภาพไหนจริงๆกันแน่ พอเราได้แล้ว เราก็ค่อยกดออกมาก็คือกดปุ่มตรงซ่อนนี้นะคะ เพื่อให้มันซ่อนฟังก์ชันภาพพื้นหลังนะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ภาพถ่าย ในกรณีนี้นะคะ ถ้าพี่น้องได้เลือกภาพพื้นหลังแล้ว และอยากใช้ภาพถ่าย มาเป็นภาพพื้นหลังเพิ่ม อาจจะเป็นเพิ่มความรู้สึกเพิ่มฟีลลิ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปที่คำว่าภาพถ่ายนะคะ และเราก็ หา คำ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ เอาเป็น ยิ้มละกัน ให้ทุกคนยิ้มนะคะ ส่วนนี้ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ภาพนี้เป็นภาพสำหรับ Canva Pro นะคะ หรือต้องจ่ายเงินหนึ่งเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ถึงจะสามารถใช้งานได้นั่นเองนะ เนี่ยค่ะ ถ้าต้องการนำภาพถ่ายมาซ้อนกับภาพพื้นหลังก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าพี่น้องบอกว่า น้องซินพี่ต้องการที่จะใช้ภาพถ่ายภาพเดียวเนี้ยเป็นภาพพื้นหลังจะสามารถทำได้ไหม ไม่อยากเอาภาพพื้นหลังนี้เข้ามา ก็สามารถทำได้นะคะ โดยที่ใช้มือคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ไปที่ถังขยะลบหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นภาพพื้นหลังสีขาวแล้ว ทีนี้เราก็ทำการปรับเปลี่ยนโดยการใช้รูปภาพ แทบ เขาเรียกว่าแทบวางไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ขยายภาพถ่ายนะคะ ออกมา นี่ค่ะคือวิธีการเปลี่ยน ภาพถ่ายให้เป็นภาพพื้นหลังนั่นเองค่ะ สองวิธีการนี้คือเป็นวิธีการที่เคล็ดไม่ลับ แต่ว่าถ้า ไม่รู้ก็ทำไม่เป็นนะคะ ในส่วน คลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวซินจะไปพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานเอฟเฟกต์ต่างๆสำหรับบนภาพถ่ายว่ามันมีวิธีการใช้งานอย่างไรนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับสองวิธีการเปลี่ยนภาพถ่ายเป็นภาพพื้นหลังนะคะ เคล็ดไม่ลับ แต่ถ้าไม่รู้เราก็ทำไม่เป็นนะคะ วันนี้ CinChannel สอน Canva วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารเทคนิคการวิธีการใช้งาน Canva เบื้องต้นนะคะ บนเว็บไซต์ Canva เนาะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการออกแบบผลงานของตัวเองนะคะ พบกับซินได้ในคลิปต่อไปนะคะ